แรกเนี่ยว่าบันไดแต่ว่ามื้อนี้นี่เว้า
แต่ว่ารู้สึกว่าดีขึ้นอืม
มันเหมือนในนี้แล้วไง
ชัดเจน
มันเหมือนมันไม่ตื่นเวทีมันเหมือน
อืม เออ
ชินกับ
เออเว้า
บ่ตื่นนี่
เวทีแล้วเริ่มชินกับเวที
ชัดเจนเว้าชัดเจนแล้วก็
เนี่ย
แต่ละเสียเขาอยู่ไส
เว้า ล่ำออกมากับขนคิงลุกมื้อนี้
อืม
ล่ำ
มันนี่
พ่
ออกมาเว้าแม่นขนคิงลุก
ชัดเนาะล่ำมันนี่ชัดเลยมันนี่
ออยู่ทั้งหน้าตอนแกล่ำเนี่ย
เธอ อ่านเนื้อบ่
บ่
เออเออบ่
ที่แรกว่าสิอ่านก็ซื้ออยู่แต่ผมบ่อ่าน
อืม
โอ้เจ
มันล่ำของมันไปแต่
บ่แต่ว่ามื้อนี้ล่ำแล้วขนคิงลุกรู้สึกว่าแบบ
โทษนะลูกนะ
แรงเหมือนเขาเรียกว่าอะไรวะ
โอ้ยแต่แม่ ล้ม
อะไรนะเมื่อกี้เธอบอกว่าอะไรนะ energy อะไรนะ
ยัง
อ๋อมีพลังงานมี energy มากขึ้น
มี energy
แล้วมันเทไทยรู้สึกว่าแบบ
อืม
เฮ้ย มันดีกว่ามือแรกเลยล่ะ
พัฒนาขึ้น
เอามันก็ตื่นดีเลย
ใช่
ว่า
บอกเลยมันตื่นดิ
มันก็เริ่มแบบคุ้นกับเวทีไง
ทรงเขาตอนที่เขาฟ้อนนะ
ทรงสวย
สง่าออกมาเลยว่ะ
ใช่
โอ้ยมันใช่เลยแหม
คือจัง มันออก
คือเทพพระบุตรล่ำนี่แหม
ลำเป็นลำเลยเดี๋ยวลูกนะ
โอ้ถ่ายรูปกู
น้ำเพชร
เดี๋ยวเอาอันนี้มาก่อนอันนี้ใส่ตัวนี้
มันบ่อันนี้บ่ เชื่อกันนะเชื่อเนาะมื้อนี้เทวดาซอยเพิ่น
แม่น
อืมเอานาง
สุดๆอีหลี
แม่นคนชิง
ซะก่อน
ครูบาอาจารย์
พ่อลูกเลย
นางซะก่อน
ซอยดีอีหลีเพิ่นซอยสุกคน
สิลืม
อืม
เข้าใจบ่
ลงจ้า
ต่อไปนี้ต้องรักตัวเองเข้าใจไหม
รักผู้อื่นเพื่ออะไรติ
รักตัวเองก่อน
เออรักผู้อื่นก่อนเหรอ
วันที่ 13นี่จะเอา top form กว่านี้วันที่
เอาเกี่ยวกันอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เธอวันที่ 13 ชุดแม่ขั้นแม่สิตัดอีหยังกับเดียวจังบอก
10กับ23ต้อง top form ขึ้นเรื่อยๆ
อืม
กันตัด
ยังมาถึงอย่าง
ต่อไปเธอก็ต้องตัดเป็นเสื้อชุดผ้าไหมผ้าคามผ้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออใส่
เป็นออกแนวแฟชั่น
ใส่ชุดให้
อืม
แต่ว่าหนูรู้จักร้านอยู่ขั้นแม่
มันเป็น
อืมอืมอืม
นั้นแบบบอกมันทักมาก็ได้
แต่
เอาแบบให้เขาวัดไซส์มาแล้วใส่เรามาแล้ว
หาแต่ข่อยหาข่อยเสียเงินให้เขาได้บัด
พอ ไม่โอ้ย
<laughs>
เนี่ย
ว่าแต่แม่เอ้ยปากหาให้เธอบ่ต้องห่วง
อืมว่าแต่
เอาไปคือไปออกเออแจ้เล่า
เอ้า
ว่าแต่เธอได้ดังใจ
โอ้ว่านะ
ว่าแต่เธอได้ดัง
พ่อกับแม่
อืม
เออเธอต้องเฮ็ดให้ได้เธอเป็นตามต้องรัก
ได้ว่าขันมวยนี่ว่าตั้งใจจะว่าฉันเฮ็ดให้มันได้เนี่ย
มาแล้วได้นี่
เนาะไอ้ว่าเฮ็ดมันได้เนาะ
ไม่มันดีมากมันดีมาก
น้ำเพชรพูดถูกต้องน้ำเพชรพูดถูกต้องลูก
เออ
มันดีมาก
นั่นแหละเออให้ดีขึ้น
ขอให้ตั้มรักตัวเองเข้าใจไหมเข้าใจปะ
อืม
จ้าคุณแม่
แล้วนายเพชรคิดดูคนอื่นยังรักตั้มเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นตั้มต้องรักตัวเองลูก
เออ ถ้าเมื่อไหร่ที่ตั้มรักตัวเองตั้มจะพูดอะไร ว่าแต่ชุดใหม่มันสิร้อยมาติดโตเธอทันที
อืม
อันนี้แน่เปียก เอาแค่เย็นหอมอันมันฉีด
อันไหน
โอ้
ได้กันเนี่ย
นี่เหรอ
ย
มันหอมมันฉีดหอมฉีดหอมกัน
ตั้ม วันที่ 13คุณแม่จากอเมริกาเนี่ย
ฉีดก้อนอะไร เอาให้ ดมแน่
เออ
เดี๋ยวถ่ายรูป
เอาอันนี้นะ
มาจาก
ไปก่อน
บ่เอาอันนี้เอาอันนี้
อาคันซ้อย่างนี่พุ่นน่ะ
มา
เราสิ
ฮะ
จะถ่าย
มาเบิ้งคักๆเนี่ย ภาษาอะไรกับเรื่องชุด
เออ
เอานี่แม่ถ่ายไปให้แล้วเขาลูกเปิดได้ซื้อหนูซื้อที่ไหนลูก เนี่ยน้ำหอมนี่ชอบใช่ไหม
อ๋อ
มันเป็นของชาแนล
ของชาแน
มันหอมเลย
ของชาแนลเหรอ
ลค่ะ ค่ะ
หอมมันติดโดนไม่ดีเลยนั่นตำทั้งรองทั้ง
เขาเรียกว่ากินอะไรนะ
อันนี้
อ๋อของชาแนลเหรอ
โคโค่โคโค่ชาแนล
เดี๋ยว ตำทั้งอันร่องไปทั้งกิน
โคโค่ชาแนล
อืม
ห้อยห้อยขึ้นมา
กิน
ไง
อืม
มันจะเป็นกินแบบเย็นๆมันจะเป็นกินแบบ
เออแม
อืม
มันเป็นพวกว่า
ก็คำว่า Chanel มันการันตีอยู่แล้ว
เธอเบิ่งยี่ห้อแน่
ไปแล้วทีเนี้ย
เออมันได้กินอะไรกันเนี่ย
แต่งตัวเธอต้องคุมโทนนิดนึง
เออ
อืม
ถ้าต้องคุมโทนออกไปโทนสีเทาหรือสีดำไปแน่
มี
อืม
เพราะว่าถ้าใส่โซนนั้นเธอจะดู soft ตัวลงแล้วมันจะ smart
เออ
จะดู
เพราะว่า
ตัวเล็ก
ใช่ค่ะ
บ้านนี้แม่มื้อนี้คุณยาย
ไม่ต้องไปเน้นเหลี่ยมร้ายแม่ เน้น smart
บ่ให้ใส่สีดำ สีแบบมองเขาแล้วเขาบ่ใส่เขาให้ใส่สีแล้วอะ
แม่ไม่แม่ ถ้าสีดำถ้าใส่ให้มันคุมโทนมันจะ smart
เออนาราก็บอกว่าสีดำ
แล้วก็ฮะโมแมนว่าเธอไม่ต้องไปใส่สีดำแบบโทนเธออาจจะมีลูกเล่นสีเขียวสีนู่นนี่นั่นไปใส่
มีเบิดล่ะ
ไม่มีลูกไม้อยู่เสื้อดำนี่
นิดนึง ใช่ใช่ว่าเป็นโทนแบบนี้แต่ก็บ่ต้องเหลี่ยมหลายอ่ะ เอา feel พระเอกพระเอกอ่ะเข้าใจปะ
เออเอา
พระเอกหนังอ่ะพระเอก
นี่คำแนะนำจากน้ำเพชรครับ
ฉันว่าจะเฮ็ดอันนี้ไหม
เฮ็ดจัง
ฉันว่าเฮ็ดแปลกๆให้เธอหัวเราะแต่ว่าฉันสิใส่ของเธอได้บ่
เป็นยังเฮ็ดยัง
บ่อันลงเฮ็ดเอา
แต่มันก็ตลกอยู่แล้วดิ
บ่เอามงกุฎมาใส่ฉันได้ไหม
โอ้
เออได้บ่กับวิกน้ำ
โอ้เพิ่นอยากเป็นละเพิ่นอยากเป็นราชินี
โอ๊ย โอ๊
เอาอยากใส่มงแหมเอายังว่าเอาอย่าง
ย อยากใส่ม่งกับพ่อบอก
มองลง
บ่แม่อยากเฮ็ดให้คนหัวแหม
โอ้
อยากใส่ม่งกับพ่อบอกแกปวดบอกมานี่เอานี่เอา
บ่บอก
บ่เอาอันนั้นมาใส่เอามาใส่นั้นพูดนั่นอันดำๆแหม
เอาอันนั้นอันโกะโกะ
โอ้ยอันนี้มันคือหมอน
เออนั่นน่ะเอาหมอนสิเอามาใส่จังใดเด้อ
มันจะต้อง
เอาใส่เอาสิมา
ต้องมีผมใช่
ไม่
เออเอาสิมาเอาแงนๆมากันเอามาอันนั้นมามาเนี่ย
ไหม
มาทายกับเธอเด้อบ่เนี่ยกันจังซี่
โอ้ย
บ่ได้ เออบ่ ไอ้พ่อกับแม่โพดว่าบ่มีไผกินไผเลยจังซี่แหมโอ้ยจับไปดีเด้อ
อยากเล่นเออ
ให้พูดว่าจังไดก่อน
ฮะ
บ่มีไผกินไผสองคนบ่มีไผย่อมไผเออ
เอาบ่มีไผกินไผ โอ้จังซั่นเลยบ่ล่ะ
โอ้ยก็จะแม่
เอาเว้าเองเลย
อืม
เว้าเองเลย
เอาคือบ่ถ่ายภาพนิ่งก่อน
ไม่มีใครกินใคร
เออมันบ่เป็นเรื่องยากหรอกเสียวนิ่ง
เดี๋ยวเอาถ่ายภาพนิ่ง
เสียวนิ่งซ้ำไหน
แบบคนนิ่งรถ
เอ้ย
ถ่ายภาพนิ่งไปโพสต์กินกันไม่ลงไง
มื้อนี้
กินกันไม่ลงเพราะว่าไม่ใช่ไก่ย่าง
เดี๋ยวนะลูก
ได้ไปแม่
หนึ่งสอง
อ้าว
ช่ำ
อันนี้วิดีโอแล้วเนาะครับ
เนี่ย
วันนี้มอบมง
เออ
วันนี้ตั้มต้องรักปังมากค่ะทุกคน
เอาเลยเอาเลย
พี่น้องคะวันนี้ตั้มต้องรักปังมากแล้ววันนี้น้ำเพชรก็มอบมงให้ค่ะ เพราะว่านางเลิศมากนางพูดดีมากค่ะ
เออมาแล้ว
ตั้มต้องรักพูดดีมาก
โอ้โห
วันนี้ต้องมอบมงร้องเพลงเพราะวันนี้ให้ไปเลย
เออ
99.99%
เอาอีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งไปใส่ไปเนี่ย
อีก 1% ก็คือมาขึ้นเวทีให้มันเต็มที่กว่านี้
อีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งเอาไปกินข้าวมา
อ๋อ ได้สิ
เออ
ได้สิ
ชาชาดาดา
กล้องไว้เออ
ชาชาชาดาดา
เอาถ้าจำได้อยุติเธอ
ได้
เอาที่
ให้แจ้งเกิด
วันนี้กินกับบอลงได้ครับว่าน้ำเพชรมาเนี่ยครับนั่นเองน้ำเพชรมาเนี่ย
แม
กินบ่ลงค่ะ
ไอ้บอ่ใส่มงกุฎเลยเบีย
ความงามกับบ่ได้กินบ่เกินกันเลย
เนี่ย
โอเคป่ะมื้อนี้
โอเคขอบ
รู้สึกดีป่ะ
เออ
รู้สึกดีป่ะว่า
ขอบใจได้หลายแล้วนะเพื่อนรักที่สุดในโลกเลยล่ะมื้อเนี่ย
ต้องมารักฉันดอกรักเจ้าของคุณ
ฮะเจ้าของก็รัก
นั่น
น่ะ
ขึ้นแล้วแต่ว่า
รักเจ้าของให้มัน100%แล้วจะมารักฉัน
เออชนะกันดีก็ได้เออชนะกันดีก็ได้
55% โอ้ย ดีเห็นบ่มื้อนี้เห็นพัฒนาการเห็นความเป็นต่ำออก
ใช่
โอ้ย
มาหลาย
ใช่
มันได้เยอะอะไรเรื่องคืนนะครับคืนแล้วมันบ่อึดแต่เราสิเว้าดอก
เห็นความเป็น เห็นความเป็นต่ำออกมา หลาย
ถ้ารู้ว่าฉันอยากเล่นอีหยังแน่มื้อเนี่ย
อยากเรียนตลกบ่อยากเป็นพญาไฟบ่
พากันบอกกันว่าบ่ อยากเล่นกับพี่เหมียวก็เล่นกับเธอ
เล่น
ขึ้นตั้งฉากอ่ะอยากเล่นแบบว่าหยอกกันนั่งกันทั้งสี่ทั้งสี่นะ
เอ้าวันที่13ก็ จัดสคริปต์ได้
ไปขึ้นไปชื่นชายเดียวกันกับฉันแต่
เอออยากขึ้นน้ำกันนะว่าห่วยเล่นน้ำกันได้
เพิ่น เพิ่นจะขึ้นกับเหมียวน้ำ
อยากขึ้นน้ำพี่เหมียวนะเพราะว่านั่นนี่
เออ เออเออ
อืม
มันต้องมีต้องหาคอนเทนต์ให้ตัวเอง
เนี่ย นั่นแหละ คอนเทนต์มันมีอยู่แล้วเราที่จะพูดก็คือ
เออ ทำแล้วก็คุยกับ
พี่เหมียวคือ นางเอกที่ยังก่อจะจำว่าไหม
นางเอกในตำนานแล้ว
มองเองมองนางเอกนาง
นางเอกคู่ขวัญ
ว่าเป็นคู่ขวัญเนาะคู่ทุกข์คู่ยากซะไป
เออนางเอก
เออนั่นแหละอันนี้อันนางเอกกับพี่บ้า
เพื่อน
เอานางเอกพี่บ้าเอาอย่างแล้ว
อันนี้เพื่อน
ก็คุยคิวกับพ่อแกเลยตามนี้แหละเขาใฝ่ฝันอยู่
เออนั่นแหละบอกแล้ว
ได้น้ำเพชรให้น้ำเพชรคุยซอยกันเลย
เอาไว้ดีเลย
เอาเลยอีเนี่ยเอาเด้อ
เออเดี๋ยวจะคุย กันเดี๋ยวคุย
ให้
น้ำเพชร
กัน
เป็นเชือก
มันจะเป็นภาพบ่แม่น
FC เขาอยากเห็นต่ำล่ำกับเหมียว
มันจะเป็นภาพมันจะเป็นภาพไม่อีกแล้วเธอ
โอ้แม่เป็นภาพแบบว่าเหมือนสมัย
บ่แม่นเพราะว่า
หลวงขมูลน่ะ
ฉันขึ้นจังซี่มันก็บ่นั่นน่ะ
หลวงคำมูล
เออ
พี่คำมูล
นี่แหละฉากนี้แหละเธอก็เป็นตัวโกงไปจนจริงๆนะ
โอ้ยฉันกำดอกว่าอย่ากลัวเธอเธอสิขึ้นแสดง
เออ องชายด้วยเทพนะ
เดี๋ยวเอา add เฟซเพื่อนไหน
แล้ว เออ อะไร เอา
อันนี้เฟซไม่ฉันไงเอาไม่นั่งดอก add ไม่ก่อน
พี่น้องวันที่13พี่น้องสิได้เห็น
อ่ะคือเฟียทำไมกวงเปี้ยนไปเรียงเป็นใช่มงคลพอจะสิ
อาจจะ ได้เห็นอีกหลายกว่านี้นะครับ
ตั้ม
ตามต้องรักตามต้องรัก
ตามต้องรักเด็กแต่
ตั้มต้องรักตั้มต้องรักสองคำ
ตามต้องรักเด็ก
สองครั้ง ใช้มงคลน่ะไม่นี่แล้วนะไม่เอาแล้วไม่ใช้แล้ว
นี่ตั้มต้องรักตั้มต้องรักเอ้าก็เป็นเพื่อนกันอยู่ได้ล่ะ
เออนี่แหละ ก็เป็นเพื่อนกันนั่นว่าเนาะข่อยก็มึงเจ้าอย่างนี้แหม
เอา
อ่ะมันก็เกิดมันพอเห็นยังขึ้นอย่างจะมันข้างหางหอยจะเทียนสิ
บอแมนอันนี้เฟซไม่ฉันแต่ว่าฉันงงไงว่ามันคือเป็นเพื่อนกันอยู่
เออ
ตลกสองคือเก่า
อืม
เอางานละหันเอาอย่างเงี้ยนะ
โอเค
มันจะ แต่ว่าเธอเตรียมตัวต้องพักผ่อนแล้ว
แกเพลงไหมมาลองเรื่องแบบนี้
บ่ มันบ่เป็นอมตะให้ข่อย
เอากับแกแบบ
ข่อยต้องยังสีอยู่แล้ว
เดินทางปลอดภัยกลับบ้านเลยบ่ค่ะ
จ้ะ
กลับเลยครับ
หรือว่าจะไปดูหน้าเวทีก่อน
กลับเลย
ไป
โอ้ยบ่ไหวเราอยากนอนนะซุมื้อนี้
เอ อดูแลสุขภาพ
ไปเบิ่งหมอลำบ่ได้จะเป็นจังไดแหมครับเป็นจังซี่ไปเบิ่ง
พอเฮาก็อายุหลายแล้ว
ปัจจุบันซั่น
อีหลี ได้สิก็ย่างบ่ออกแล้วซุมื้อนี้
อืม
ไปตัวเฮาไป
ไปเดินทางปลอดภัย
ไป
โอเค
แม่สวัสดีค่ะ
จ้าจ้า
ครับ
แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับ
เดี๋ยวเจอกัน 13 13 13 23 ขอบคุณน้ำเพชรมากๆนะลูกเด้อ
ครับ มันถึงไอ้ลึกขึ้นได้มาเนี่ย
รอทุกคนรอ บอกแม่ชุดเชิดบอก
จ้า ขอบคุณได้หลาย
นี่ยังกับหาให้ทุกอย่าง อยากพอเด้อยากเป็นตั้มต้องรักเด้
ว้า ว่าดีแท้
ก็ว่าเป็นตั้มต้องรักเพื่อ
เขาจะเป็นน้ำเพชรกับไปแห้งและล่ะ
เป็นน้ำเพชรยัง
เขาจะเปิดหัวเนี่ยคอยแช่
ขึ้นแล้วครับลงมาแล้วครับตอนนี้
นอนได้คอยว่าเลย
โอ๊ย แม่มองให้นี่
ห่วงแม่ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ นะแม่เป็นแนวไหนเนาะแม่เพชรเอ้ยจะไปมาพอกันแม่
ดูแลกันไปดูแลกัน
แม่กันไปนะลูกนะ
ดีแล้ว สุดยอดเก่ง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 ก็บอกเก่งเฮงอยู่แล้วขนาดนี้
ขอบคุณนะลูก วาระแห่งชาติ
ค่ะละลูกเดี๋ยวเจอกัน13ลูกครับครับ